สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาทำปลาส้มกันจ้ะเพราะว่ามันเป็นปลานิลเนาะรอบนี้ปลานิลปลาจีนไม่มีจ้าปลาจีนขาดตลาดพี่เลยเปลี่ยนเป็นปลานิลแทนนะคะปลานิลเนื้อแน่นๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาทำปลาส้มกันค่ะวันนี้ค่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างอ้าวเกลือใส่เข้าไปค่ะ อันนี้พี่ใช้เกลือ300 กรัมเนาะ นี่นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมนะจ๊ะ ใส่กระเทียมไปเลยจ้า รอบนี้ใส่กระเทียม โลนึงนะจ๊ะ โลนึงใส่ไปจ้า กระเทียมเนี่ยมันจะเป็นตัว ช่วยเร่งเรื่องของความหอมแล้วก็ความเปรี้ยวเนาะ ค่ะ แล้วเราก็เคล้าให้มันเข้ากับเนื้อปลาก่อนนะคะ อันนี้นะคะคือปลาที่เราเคล้าเข้ากับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อมันก็ กระเทียมเริ่มซึมเข้าไปในเนื้อเห็นไหมคะ จะทำให้เนื้อมันขาวแล้วก็แดงนะคะ อันนี้พี่เลือกแต่ปลาสดๆมาทำเนาะ ต่อไปจะใส่ข้าวค่ะ ข้าวที่เราล้างน้ำแล้วเนาะ ใส่ข้าวนะคะ ข้าวจะเป็นตัวเลี่ยงให้เปรี้ยวนะคะ ค่ะ แล้วก็เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีข้าว มีเกลือ มีกระเทียมนะคะ แล้วก็หมักใส่ไว้อย่างนี้นะคะ ก็คือสัก3 วันเนาะ เราก็จะมา แพ็คกับทอดขาย รอบนี้ใครที่สั่งปลาส้มไว้แจ้งรายชื่อไว้เลยนะคะ เพราะว่าพี่ลองปลานิลก่อนเนาะ แต่ว่าปลานิลรสชาติอร่อยค่ะ เนื้อมันจะอร่อยกว่าปลาจีนเนาะ แต่ว่าราคาของปลานิลมันก็ค่อนข้างแพง แต่ว่าก็พอขายได้นะคะ ใครที่ชอบปลาส้มรสชาติที่พี่ทำนะคะ ก็สั่งไว้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ